สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Minecraft Project Rindemon part ที่ 7 กันอีกแล้วนะคะ อ้าว ไปไหน
ถอยหลังลงคลองตายครับ
เอากำไปฆ่าคิวมอนเลยดีกว่า
กลับมาสู่ เกมที่เรียกได้ว่าเล่นได้ลำบากที่สุดในโลก กับคนที่เล่นแล้วเหนื่อยใจที่สุดในโลก
ใช่ ใครเหรอไม่ใช่เจ๊แน่นอน
อื้อหือ โอเค
โอเค
วันนี้ก็เมื่อคืนผมปล่อยปกไปทั้งที่เรายังไม่ได้อัดคลิปเลย
ใช่ ยังไม่ได้อัดคลิปกันเลย เพิ่งจะว่างอัดวันเนี้ย
ครับวันนี้
<laughs>
แล้วทำไมต้องเดินวนรอบสวนเนี่ยเจ๊ วันนี้เรา
ก็ดูสวนไง
จะไปหมู่บ้าน NPC กัน
ใช่
วันนี้เราไปเจอหมู่บ้าน NPC มาแล้ววันนี้เราจะมาเดินทางกันนะครับผม ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์พร้อมใช่ไหม
พร้อมค่ะ ก็มี อะไรบ้าง
เปิดดูเนี่ยโอ้โห
<laughs> ไม่รู้ แต่ว่าต้องมาเก็บผักก่อนปะ
ไม่ต้องก็ได้ปล่อยไว้ปล่อยไว้
เก็บยังไงอะ
เอ้ยผมเก็บแครอทเก็บแครอทเก็บแครอท
ไม่เก็บแครอทเหรอ โอ้โห ทำไมเก็บเร็วอย่างนั้นน่ะ
ก็ทุบเลยทำอะไรมากปุ๊บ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 เสร็จแล้ว
นี่ เจอชิ้นหนึ่งเก็บไว้ เก็บไว้กินเอง ไป เก็บข้าวด้วยปะ
ข้าวเดี๋ยวก่อนเอ้ยข้าวก็เก็บดีกว่ามันไอ้นี่หมดละเหลืองหมดละ
มันเหลืองไง เก็บปลูกไปเลย เดี๋ยวจะไปดูบ่อน้ำพุร้อนกันนะคะ ที่คิวมอนได้สร้างเอาไว้ให้ นี
ผ่มแก้ไขพื้นเป็นพื้นกระจกเลยนะตอนแรกที่อยู่ใน part 6อ่ะมัน เป็นพื้นอิฐธรรมดาแล้ว part นี้ผมแก้ไขให้เป็นพื้นกระจกอ๋อ
จริงดิ แต่ของเจ๊มันไม่เห็นเป็นกระจกเนี่ย
เห็นดิมันเป็นกระจกเป็นกระจกเป็นกระจกแบบ
โห
กระจกกระดูกอ่ะ
มันเป็น ไม่ มันเป็นสีขาวแบบน่าจะเป็นที่ texture pack อะไรนั่นปะ
ใช่เป็นที่ texture pack มันเป็นกระจกกระดูกเลยมัน
เออมันไม่ได้เป็นกระจกเสียดายจัง
งอ เป็นดิลองมองที่พื้นตอนนี้พื้นที่ยืนเนี่ยในน้ำเนี่ย
นี่ไง เป็นแบบ
เห็นไฟไหม
ไม่รู้มันเป็นตาราง มันเป็นตาราง
เห็นไฟเปล่า
มันไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อ
แสดงว่าต้องไปดูของคิวมอน
เอา มันเป็นคนละ texture pack โอ้โห
ใช่
ทำไมรู้สึกเปลี่ยน texture pack ใช้แล้วมันดูแหลกๆ
จริงดิ เห็นมีน้องถามด้วยว่าเจ๊ใช้แบบไหน แต่เจ๊ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้แบบไหนอะ
เจ๊ใช้ mod แสงผสมกับ texture pack ที่ชื่อ View Pack ครับผม
ใช่ ตามนั้นเลยค่ะ
ใช้เองก็ไม่รู้หรอกครับต้องให้ผมนี่แหละตอบ
จักเกอร์จักเกอร์
ไปแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวโหเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
ไปไปเลย โอเคค่ะ
ค่ะเนี่ยเจ๊ทิ้งลูกไว้สัก2 วัน
ทิ้งไว้ก่อนเราจะนั่งเรือไปนะคะ
เอ้ยอันนั้น
ทิ้งเรือยังไงอะ
คลิกขวาคลิกขวาคือถ้าโอ้โหเราทิ้งบนดินไง
ก็ทิ้งมันดีไง
อ่านะตามผมมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่เรือยังไง
กดคลิกขวาไงเอาไปไหนเอา เออ
โอเคค่ะกดแบบนี้ดีกว่า ไปทางไหนโอ้ยรอด้วยสิแหมพ่อคุณปลาหมึกไงชนไงชน
ตรงตรงตรงตามมาตามมา
ชนปลาหมึกตายนะเนี่ย
เราจะข้ามเกาะกันนะครับเราจะข้ามโซนโลกเลยเนี่ยโอเจ๊เร็วนะตามไม่ทันผมทิ้งนะ
ลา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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนมุมกล้อง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่โอเค นี่เจอเกาะแล้วนะคะเกาะครั้งที่แล้วที่ได้ออกทะเลมาตามหาวันพีซแต่เรากลับมาเจอหมู่บ้าน NPC กัน
โอ้โหไว NPC
ใช่ต้องเก็บเรือไว้ด้วยนะรู้ปะ
เปล่าขากลับเราค่อยไอ้นี่ก็ได้
ชนนั่นน่ะ ทับได้เหรอ
ไม่ขากลับเราก็ค่อยไอ้นี่ดิ อะไรวะ
เฮ้ยที่นี่มันน้ำตกนี่หว่าไปทางไหนทางนี้ปะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวขากลับเราก็ค่อยทำเรือใหม่ไง
รู้ได้ไง อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เจ๊กลับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาอยู่ไหนเนี่ยเอาไปแล้วเอาผมตกแล้วเรือแตก
เอากำ
โอเคต่อไปก็ต้องเดินแล้วแหละ เอ้าเดี๋ยวไปไหนล่ะ
อยู่นี่ ไหนคิวอยู่ไหน
นี่นี่นี่ลงเรือเลยลงเรือเลย
ลงเลยเหรอไม่อยากลงอ่ะ
เรือลง มันไม่ มันถ้าเอาเรา
ไม่ลงเลยปะ
ไม่งั้นก็ไปเองนะผมไปแหละ
ลงไงอ่ะลงไม่ได้
กดชิปดิ
กดอะไร โอเคอุ๊ย
เออเก็บคืนด้วย
จม จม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 เก็บคืนได้ไงเนี่ยมันกลายเป็นไม้สามส่วนแล้วเนี่ย
ก็แล้วเก็บไม้ไปไว้ไง
โอเค
โอเคทีเราต้องข้ามเขาก่อนต้องปีนเขาก่อน
เดี๋ยวดิแล้วเรามีน้ำยาวิ่งไวปะเนี่ย
มีนี่ไงกินกินเออกินด้วยเนี่ย
ยังไม่กินเลย เดี๋ยวกินเลยปะ
กินเลยกินเลยอยู่ได้8 นาที
ไปรีบไปเลย
ไปครับขึ้น
แล้วขวดมันทิ้งปะเนี่ย
เก็บไว้ก็ได้
ขึ้นเขาเหรอ
นี่ล่องมาตามน้ำเดือต้องหามุม
อ้าว ก็บอกแล้วต้องขึ้นทางนู้นไม่เชื่อแล้วพาทางนี้
ไม่โอ้โหผมมาแล้วรอบนึงเมื่อเช้า
โอ้ไหนเนี่ย
ผมมาแล้วรอบนึงเนี่ย
โอเคจ้ะเจอถ่านหินด้วยนะเนี่ย
ช่างหัวเหมือนกันไหมหรือว่าจะแว็บหน่อย
ไม่เอาอะไปเลยเดี๋ยวมันมืด
เฮ้ยผม
ไปไหนอีกอะไปทางนี้ก็ได้นี่
เฮ้ยผมลง texture pack ผมไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนเว้ย แป๊บหนึ่งนะ
ก็อันนั้นแหละถ่านหินอันนั้นเลยอันนั้นเลย
ไม่รู้ว่าไหนคืออะไรวะไม่รู้ว่าไหนคือที่ขุดอะไรแป๊บหนึ่ง
จำ
<coughs>
ขุดถ่านหินเนาะ มันอยู่ได้8 นาทีนะ
เออไม่เป็นไร
วิ่งไม่ทันหรอก เจ๊ล่วงหน้าไปก่อนได้ปะไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย
มัน อ้าว เชิญครับอยากไปก่อนไปเลยครับ
ทางนี้ก็มีน้ำทะเลเหมือนกันตกลงเราจะขึ้นไปทางไหนกันแน่
ไม่เราเอามาทางที่ผมมาดิไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs> อยู่ทางนี้ไหน
เอากลับมาที่มีถ่านหินเร็วๆเหลือ6 นาทีเหลือ6
อ่ะโอเค
นาทีโอเคครับไปครับ
เอา เพื่ออะไร
โทษโทษโทษ แกล้งคนแก่มันสนุกดี
กลำ
นี่แล้วทีนี้รีบตัดติดตัดเข้าในเลย
โอ้โห
โหเนี่ยเริ่มมืดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
ตัดเข้าในคืออะไร มันมืดไวจังเลยเกมอะไรวะเนี่ย
เจ๊ออกบ้านช้า
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยจะมาขูดอีก
ช่วยขุดไปดิ ก็ช่วยขุดไปดิโหเราต้องใช้ถ่านนะ
ทำไมใช้ทำไม
เผาหมูเงี้ยหิวข้าวไม่เอาโอ้โหมืด
เดี๋ยวเอามา 4 ชิ้นเองเจ๊ไม่อยากฆ่าหมูที่บ้านไปเลย
มืดแล้วครับ เราไปทำไงเราจะทำไงเรา
เฮ้ยมันมีลาวาตรงนู้นด้วยอ่ะ
เอ้ยเราไม่มีเตียงแล้วเนี่ยจะทำยังไง
คราฟสิ
ไม่มีหมูไม่มีแกะ
<laughs> ขุดดินแล้วก็นอน
ผมบอกแล้วว่าให้เอาโอ้โหให้เอา เตียงมาจากบ้านก็ไม่ยอมไง
จำไปทางไหนแล้วเนี่ย
หลงแน่ครับจังหวะนี้
ถ้าหลงทำไงอะ
หลงก็ต้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนะตามผมมานะ
โอเค
ต้องหาแกะก่อนเลยเนี่ย
บอกแล้วว่าให้ลงมอดแผนที่
โอ้ไม่หนุกก็ดีอะไรก็ใช้มอดช่วยอ่ะ
กำโอเค
เอากำ
เฮ้ยตรงนี้มันพื้นหิมะปะ
ใช่
เรามาเมืองหิมะแล้วล่ะ คิวอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเจ๊หลง
อ๋อไหนละเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ไงไป
เฮ้ยเฮ้ย เอาดาบมาใช่ปะ
เอามาสิ
โอเค ป้องกันตัวไว้เผื่อเจอตัวอะไร
เผื่อเจอซอมบี้ปะ
ใช่ใช่
อุ้ยทำไมมันลำบากจังเลย <laughs> คิวขึ้นไปก่อนนี้มันต้องขึ้นไปข้างบนหรือยังไง
เดี๋ยวดิ ใช่ต้องขึ้นไปข้างบนเพราะว่าข้างบนมันจะเป็นเหมือนพื้นที่แบบเขาเรียกอะไรนะโอเอซิสอะแต่นี่มันกลางหิมะนี่หว่า
ใช่ทำไมมันเป็นหิมะล่ะ
ก็ดีแหละนี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วเออ
ไม่รู้อ่ะ เออเจ๊ขึ้นมาแล้วเนี่ย
มาทีนี้ก็ตรงเลยครับ
ตรงไปทางนี้เหรอ
ใช่ใช่นี่ผมจำตรงนี้ได้เช้าผมมาแล้ว เนี่ยเมื่อเช้าผมตกตรงนี้อยู่เนี่ยเกือบตาย
จริงดิเฮ้ยเจอแล้วแหละซอมบี้น่ะ
ไหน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 
ทางด้านขวา
เฮ้ย creeper โอ้โห
เอาคิวเป็นไงบ้างคิวตายปะ
เหลือครึ่งนึง โอเคดีลงลงเลย
แล้ว เราเจ๊จะลงยังไงอะ เอ๊ะมันลงไม่ได้
โอ้โห
ไม่ตาย
โอ้โห เอาละเจ๊ ลงมาเร็วๆรีบลงมา
เฮ้ยนั่นไง
ผมเจอมหากรรมซอมบี้เนี่ยเร็วๆเลย
ไม่รู้ว่าไม่อยากฆ่า
โอ้ยนี่มันซอมบี้ NPC
คิวจัดการมาแล้วกัน มันคืออะไร
บางทีคือผมก็กำลังจะตายไงก็แบบ
นั่นไงเจ๊เจอแกะแล้วแกะคิวครับเตียงครับเตียงเจอแกะแล้วนี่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 วิ่งมาครับเตียงเร็ว
ใจร้ายอะแบบ ไหนแก โอ้แล้วเอ้ยมีของกินบ้างมีหมูย่างวะ
มีแต่เดี๋ยวนะเจ๊ได้ยินเสียงซอมบี้จะตีเจ๊ทำไมอะ
เอามากินก่อน ผมไม่ได้ตีเจ๊ซอมบี้
เวรละเดี๋ยวให้เจ๊ฆ่าซอมบี้ก่อน
แล้วแกะตัวเดียว เอาตายเลย
เอากำเอาเจ๊ก็ตาย
เจ๊นี่แย่จริงๆเร็วๆรีบเอาเรือแล้วรีบไปเลยเอ้ยหรือจะนอนให้มันเช้าก่อน
What? เออนอนให้มันเช้าเถอะไป
ไปปะ
นอนเลยขึ้นเตียงนอนไงเนี่ย
นู่นไงเออ
เออ โหอะไรอะทำไมตายอะ
เจ๊ไม่ช่วยผมตีบี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมบี้มันตีแรงจังอะ
อ้าวผมตีเจ๊ไปทีนึง
ฮะ ใช่คิวตีทีเดียวเลือดหมดตัว
ไม่ <laughs> ผมตีก่อนเจ๊จะตายเราเร็วรีบไปเรา
เอาเรือไปเลยใช่ไหม
เออเอาเรือไปอันเดียวพอ
แล้วอย่างอื่น
อันอื่นก็อยู่ตรงนั้นแหละเออ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บใช่ โอ้โหอะไรเนี่ย
ไปแล้วฮะ
เดี๋ยวกดไล่ขึ้นเรือเนี่ยเอาไปเลย
กด คลิกขวาคลิกขวาวางคลิกขวาขึ้นรีบไปเลยเร็ว
เนี่ยกด control มันจะเร็วกว่าเดิมนะลองกดดู
อ้าวเออจริงโอเคจริงก็จริง
เห็นปะ มันเหมือนเรือสปีดโบ๊ทอะ control
ไม่คืออยู่บนเรือแล้วกดวิ่งได้ไงวะ
โอ้ ไม่น่าตายเลยอะ
เจ๊แหละมัวแต่แบบ
จะจำทางได้ไหมเนี่ย
งกไงเก็บของ
วัดหลงทางหรือเปล่า
ไม่หลง
หลงทางยังหาเจอหลงเธอก็ช่างหัวมัน
เออเอ้ยมันของผมอันนี้มันของผม
ลั่นเลย
ของผมนะหลงทางยังหาเจอ
อ่าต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 า วันที่ฝนตก ไหลลงทางหน้าต่างไปทางนู้นก็ได้นี่จะไปทางเดิมเหรอ
ก็ต้องไปเอาของคืนก่อนดิ
เออใช่ใช่ไปทางเดิมไปทางเดิมเดี๋ยวหลง
นี่เราเมื่อกี้เรามาปีนตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ใจจะรู้เหรอ
ตรงนี้แหละมั้ง
เอ้ยจะชนแม่เจ้า ได้ไม้มาด้วยไปทางไหน
เนี่ยขึ้นทางเดิมดีเนี่ยเมื่อกี้เรามาทางนี้นะผมจำได้เลย
เจ๊จำไม่ค่อยได้น่ะ
ไม่ใช่ปะวะ
ไม่รู้สิ
การที่เราจะไปหมู่บ้าน NPC มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
คิวอยู่ไหน ใช่ปะเนี่ยต้องไปหาหิมะ เอาขึ้นไม่ได้
นี่บุ๋งบุ๋งขึ้นไปกับน้ำเลยเนี่ย
คิวขึ้นยังไงอะ
กดค้างโอ้ยอุ้ยตกกดค้างขึ้นไปตรงน้ำ
โอเค เราขึ้นน้ำตกเพื่อโอ้ย โอ้โหปีนน้ำตกสุดยอดเลย
Minecraft ตัวละคร Minecraft คือตัวละครยอดมนุษย์
ไปทางไหนต่อ
โอ้โห
โอ้ยคิวเจตก
<coughs> อันตรายลงน้ำดีกว่า
โอ้ยเจตกเจตกเจตก
เอาตาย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 
ไปทางเดิมเหอะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้แหม
เมื่อกี้เรามาจากทางไหนนะผมจำไม่ได้
จะไปรู้เหรอฆ่าตัวตายอีกทีแล้วเดินทางใหม่ไหม
บ้า
บอกแล้วให้ลงวอตแมปเนี่ย
ไม่เอามันไม่หนุก
ไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ทางนี้เจไม่ได้มาทางนี้
กลับครับกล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 ับไปตรงนู้นเลยตรงที่เราเอาเรือไปชนอะ
ไหนวะเราชนกันทางไหนอะ
ทางนู้นทางนู้นผมจำที่ชนได้อยู่ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ทางนี้นู่นไงเรือคิวป่ะน่ะ
ไม่ใช่เรือผมได้ไงผมเก็บเรืออยู่เนี่ยเอาแล้วเจ๊ไปไหนอะ
อยู่นี่เจ๊มาเก็บเรือเรือใครไม่รู้
เรือใครเรือผมตอนแรกเหรอวะไอ้ไม่ตอนแรก
ไม่ใช่เรือเจ๊นะเจ๊ทำเรือ แตกอะ
อ้าวแม่เจ๊อยู่ไหนแล้วคือหลงกันไม่ใช่เหรอ
เจ๊มาเก็บเรือ
แล้วก็คือหลงกันไม่ใช่เหรอ
เออหลงปะ
หลงดิ
เวละ
ไปไหนเนี่ย
เจ๊อยู่ในน้ำ
ผมก็อยู่ในน้ำ แต่ผมกลับมาตอนทางแรกที่เราเรือเราชนอ่ะ
คิว โอเคโอเคไปทางหน้าที่เรือชนใช่เดี๋ยวจะตามไป
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเออตอนแรกเรามาทางนี้
ไหน
เนี่ยผมเจอไอ้นี่ละเออเดี๋ยวผมยืน
ทางไหนวะ
นี่เจอแล้วนู่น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 
เจอเจ๊ปะน่ะ
เออเจ๊ป่ะนั่นน่ะ
ไหน
เจ๊แหละ
ยกมือดิ
ยกมือบ้าอะไร
ไหน แล้วคิวไหน
อ่ะนั่นน่ะใช่นั่นน่ะ ผมก็
เจ๊อยู่ทางไหนของคิว
อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย
ไหนคิว
มองผ่านซอกมา
ซองอยู่ไหน เนี่ยต้องเข้ามาในซองนี้เหรอ
เอ้ยใช่เจ๊บนน่ะ
ไอ้บ้าเจ๊ติดอยู่เนี่ย
อ้าว ชิบหายเงา อะไรวะ
มันมีเงา
พอมาใกล้ๆแม่งหายตอนหน้าเอ้าแล้วหายไปไหนเนี่ย
เรือแตกก็ดีถามได้
เอาแล้วเจ๊ไปไหนเนี่ยโอ้โหตายตาย ผมว่าเราได้ตายกันอีกรอบไปแล้วเพราะว่าเจ๊ว่าจะหลงทาง
เออคิวอยู่ไหนเจ๊อยู่ตรงที่น้ำตกที่เรามากันเนี่ย
ออกมาหน้าเกาะเลยมะ
เจ๊อยู่ตรงน้ำตกที่เรามาน่ะจำได้ว่าที่คิวพาขึ้นน่ะ
อ๋อโอเคโอเค แน่ใจนะว่าน้ำตกนั้น
จะมาหรือให้เจ๊ไปน้ำตกนั้นเนี่ยเจ๊ไม่ได้ไปไหนไกลเลย เอางี้ก็ได้ฆ่าตัวตายแล้วกลับบ้านแล้วนั่งเรือใหม่เถอะ
โอ้โหไม่เอา
ทำไมเราจะไม่ฆ่าตัวตายเนี่ยอยู่ที่น้ำตกเนี่ย
เนี่ยนะผมก็อยู่ใต้น้ำตกเนี่ยแล้วนั่นไงเจอละ
นี่ไงเห็นคิวแล้ว อ๋อ
โอ้ ชีวิต
ก็จะเจอไหนไปทางไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าแกะเราต้องรีบไปกำจัดแกะถ้าเราไปถึงของเราหายหมดเราทำยังไงเนี่ย
แล้วของเราจะหายได้ไงใครจะมาเอาอ่ะ
มันก็หายได้ไงระเหยไปกับดิน
คำ
ไม่เป็นไรเรามีน้ำเอ้ยเรามีไม้ซากจากเรืออยู่
ได้ หิวข้าว
กำ
เออนี่มันทางนี้นี่นะเออทางนี้ที่ไปใช่นึกออกแล้ว
ทางนี้นี่ไงใช่ เออเออนี่แหละ
โหไปหลงไอ้น้ำตกบ้านั่นอยู่ พามาปีนเขาอีกแล้ว
เออนี่ไงเนี่ยที่ผมแถวนี้แหละ
ไหนขึ้นทางไหน
เมื่อกี้เราขึ้นกันทางไหนวะ
เจ๊จะรู้ไหม
เมื่อกี้เราขึ้นกันตรงทางดิน แต่กลางคืนมันเป็นหิมะเหรอ
ไม่มันยังไม่ถึงเมืองหิมะไง เจ๊กดกระโดดรัวๆเนี่ย
นี่ไงเจ๊ที่ผมมาขุดฐานเมื่อคืนเนี่ย
เอาเหรอ นู่นไงหิมะอยู่ฝั่งนู้นเราต้องขึ้นไปอีก ถูกปะ
โอ้โหถูก คือถ้าไปถึงหมู่บ้าน NPC นะจะไปโด้ของมัน ค้างบ้านมาสัก 2คืนแล้วก็กลับบ้านซะ
เออเอาให้หมด โอ้ยเดี๋ยวก็ข้ามอีกอ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาแล้ว ต้องขึ้นอีกเหรอเราไม่ได้ตายแถวนี้เหรอ
ขึ้นดิ นี่เหวนี้ปะวะ ขึ้นเมื่อกี้เราขึ้นบนหิมะ
เออขึ้นหิมะขึ้นหิมะอันนู้นแหละ ใช่
โอ้มากับเจแม่งหลงทาง
เออแล้วไงต่อ
นี่ไงผมจำได้ผมโดดขึ้นนี้
หิมะนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยกินได้ปะเนี่ย
ก็ทำรู้สึก
โอ้ย
มันจะมี snowball ด้วยนะเอามาปาหัวมัน
คิวอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมดูถึงข้างบนแล้วเนี่ย
ขึ้นไปทางนั้นยังไงอะ
ผมเก่ง
ตีหิมะได้ปะ
ได้
เอาเวนไปตีข้างล่าง ไม่เจ๊ พิมพ์คิด
ไปไหนแล้วเนี่ย
ตีหิมะอยู่ มาแล้วเนี่ยโอ้ย กว่าจะมาถึง
นี่ไงจำเหวนี้ได้ไหม
ที่ตายเมื่อกี้เลย
เออโอ้โหตรงนั้น creeper
แล้วของเราอ่ะ
ลงดีๆนะ ทางไหนถึงจะลงได้ดีวะ
แล้วก็ นี่ทางนี้ทางเจ๊เนี่ยโอ๊ย โอ๊ย creeper มันมาหาเจ๊แล้วเดี๋ยวนะตัวนี้มันตัวระเบิดนี่
ใช่ตัวระเบิด
คิวมันมาทางนี้
ตีถอยๆโอ้นี่ไงของเอามารวมที่ผมก่อนแล้วกัน
ปัง เจ๊ดิเอ้ย
เดี๋ยวผมค่อยแบ่งให้
เจ๊จะโดนแล้วเนี่ย
แกก็วิ่งหนีไปก่อนอ้อมมาทางผม
เออ ฆ่าแกะเถอะนั่นน่ะสองตัวเจ๊ฆ่าอีกตัวแล้วกัน
creeper ตามไปไหมเนี่ย
ไม่รู้มันอะ
ไปฆ่ามันก่อนแล้วกันกลัวแม่งมันระเบิดอัดหลัง
โอเคเจ๊ได้ขนแกะแล้ว
อ๋อโอเคอยู่ตรงต้นไม้นู่นละ มาเจ๊มาเอาของคืนก่อน ผมต้องคืนอะไรบ้างวะเนี่ย เจ๊ต้องการอะไรบ้างอะผมถามแค่นี้ก่อน เจ๊
ทำไมคิววับไปอยู่ตรงนู้นได้อะ
ไม่
What
วับบ้าอะไร
เมื่อกี้มันวาร์ปไป
เจ๊เน็ตไปแล้วแหละเมื่อกี้ผมคุยแล้วเจ๊ไม่ตอบ
ใช่เน็ตหลุดมั้งเน็ตอะ
เจ๊เอาอะไรบ้างเอาอะไรคืนบ้าง
เอาคบเพลิงแล้วก็ดาบ เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้อะ
ได้
เออได้
โหแล้วเมื่อกี้ผมลืมไปผมเวล24โหแม่งไม่ตายตั้งนานมากับเจ๊ตายหาเลย
เออดาบแล้วก็โอเคนี่ก็พอจอบอะไรก็อยู่ที่คิวอะ
เอาขนแกะมาขนแกะมาโยนมา
โยนกดอะไรนะ
กด Q
กดคิวเลย
นี่ไงก็ชอบพูดอย่างนี้ไงแล้วเดี๋ยวแบบ เจอนกพิราบแล้วรู้สึก โทษ
<laughs> ไปทางไหนต่อ
หาแกะก่อนขนแกะไม่พอต้องเอามา2คนต้อง6อัน
อ้าวกำไม่ต้องคราฟเถอะ
แต่รีบวิ่งทางนี้ก็ได้มาทางนี้เอาไปไหนแล้ววะนี่
ก็ไปที่หมู่บ้านเลย เอาเราไม่ได้ลงทางนี้เหรอ
เออเราวิ่งตรง จะมืดอีกแล้วเนี่ย
ง่วงอ่ะ
นั่นไงแกะ
ไปสิ
ตรงนะตรงนะเราตรงนะ
ไม่เข้าใจคำว่าตรงเลยเนี่ย
ตรงก็ตรงอ่ะ ยากไหนวะแค่เดินตรง
ยากหมดแหละเอ้ย ดูไป เอ้ย พื้นเหรอ เอ้ย
เฮ้ยระวังหลงนะเจ๊มัวแต่เล่นอะไรเนี่ย
เอ้ย เจโดนตีเรื่อยๆเลยไม่รู้อะไรตี
หิวเปล่า
เฮ้ย โอ้ยหิวจะตายแล้วคิวคิวคิว
หายแล้วเอาอะไรให้กินก่อนดีวะ
เร็ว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 คิว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
จะหมดแล้วเนี่ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่เดิมอยู่ที่แกะที่คิวตีแกะเนี่ยจะหมดแล้ว
กินเนื้อดิบก่อนอะ
ฮะ what
เออกินไปก่อนให้มันขึ้นก่อน เออ
โอ้โห งั้นแกเจอไก่ข้างก่อนมานี่ ย่างไก่ได้ไหม
ได้ได้ได้ โอ้
ไก่ตายยาก ไก่หาย
โอ้โหแล้วผมทำโต๊ะคราฟมา6 อันทำไมวะเนี่ย กดผิด
ไม่รู้ การฆ่าไก่มันยากที่สุดในชีวิต
มืดอีกละ
เจอแพะเยอะมากเลย
ฆ่ามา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 
เฮ้ยแกะ
ฆ่ามาฆ่ามาฆ่าแพ้มา ฆ่ามา
แกะ
เออแกะอะไรเออฆ่ามาให้เยอะที่สุดเลย
แล้วมันมาจากไหนวะ มันตกเนี่ยแกะว่า แทนที่แล้วเจ๊มีดาบไว้เพื่ออะไรวะ คิวอยู่ไหนน่ะ
ผมอยู่ตรงนะที่เดิมเลย
เจ๊ตกลงมาข้างล่างแล้วเจ๊ก็ขึ้นไปไม่ได้
อันนั้นผมได้เตียงอันหนึ่งแล้วเนี่ยมีขนแกะถึง3 อันเปล่า
มี2 อันน่ะ
หามาอีกตัว
โอ้
ให้ได้ต้องได้อีกตัว
แบ่งกันนอนเตียงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ถ้าไม่นอนพร้อมกันมันจะไม่ ไอ้นี่
มันจะไม่ตื่นใช่
ใช่ นี่ไงเจอตัวหนึ่ง
นู่นไงนู่นไงแถวนู้นนู่นเป็น10 ตัวนู่น
เออเอามาสักตัว
ไม่มันอยู่ไกลคิวต้องไปฆ่าแถวนั้นเองแล้วกันเจอใช่ไหมตัวนึง
ไม่
มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ ต้องเดินลงไปฝั่งนี้แล้วก็
ปักทอสรอบไปนั่นก่อน
รอบอะไร
รอบเตียงอันนั้นน่ะ
เตียงอะนะ คิวตกลงคิวจะไปฆ่าหรือให้เจ๊ไปฆ่า
โอ้ยซอมบี้จิ๋ว
เอ้ยซอมบี้จริงด้วยไม่กล้าไปซอมบี้มาแล้วเนี่ย ไม่เอาอะรอที่นี่แหละไปหาเองแล้วกัน
ดูนะเว้ย
เฮ้ยซอมบี้มันมาที่เจแล้ว
มีดาบก็ตีตีไปก่อนเร็ว
บ้าใครจะไปกล้าตีมันระเบิดปะเนี่ยตัวเนี้ยเฮ้ย โอ้โหซอมบี้ โอ้โหนอนร้อย
โอ้ยลำบาก
นู่นไก่เป็นเอ้ยแพะแกะเป็น20ตัวเลยฝั่งนั้นน่ะ
นี่ไงผมเจอแกะอีกตัวนึงแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ เออนี่ไงไอ้นี่วัวหรือแกะวะเนี่ย
ฟังเสียงมันร้อง
แกะมันปีนมาหาเจ๊เองเลยเนี่ย เออเจอแล้วเนี่ย
เอาให้ครบ3ดิ
ขนแกะสีน้ำตาลขนแกะสีขาวอ่ะ3อันแล้วมาเก็บดิ
เอามาโยนมาโยนมาโยนมา
ทำไมไม่สอนเจ๊ครับเอาไป
เจไม่มีไม้ดิ
แกะสีน้ำตาลแกะสีขาวอ่ะ รอคิวมันเขาคราฟของนะคะ ครับเตียงครับยากปะโอเคนอนมานอน
ไปแล้ว
นอน
โอ้ย
อ๋อ กี่นาที
ตอนนี้เหรอ
คิวเมื่อกี้กี่นาทีเล่นไป
24นาทีแล้ว
อ่ะ โอเค ตื่นเช้ามาแล้วนี่ฮะเก็บเตียงเก็บเตียงไงอะ
ทุบทุบทุบ
ใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น
อันนี้กินนี่ด้วยกินนี่ด้วย
ไหนเอามา เนื้อดิบปะเนี่ย
ไม่ดิบไม่ดิบไก่ย่างแล้ว มีเนื้อหมูเนื้อหมูเลยไหมมาใส่ในเตา
มีไก่ตัวหนึ่ง
เอาใส่ รอไอ้นี่สุกก่อน
แล้วมันใส่อยู่น่ะเนื้อหมูดิบน่ะ
รอมันสุกก่อนรอมันสุกก่อน
โอเคไก่ดิบ ไหนอะใส่แล้วไม่เห็นไอ้นี่ให้เลยต้องเอาหมูออกมาปะ
ก็เอาออกไปสิ
เออเอาหมูออกไป
เอาหมูให้ผมกินก็ได้เจ๊เต็มยังอ่ะ
ไม่อาจจะได้กินหมูหรือกินไก่แล้วกัน ยังไม่เต็มเลย
งั้นผมเอาไก่นะ
เออกินเลย
ถ้าไม่เต็มเลือดจะได้เพิ่มให้เต็มไงเลือดจะได้เพิ่ม
ไป
อ๋อนั่นน่ะแกะที่เจ๊บอก
เดินทางกันต่อ เออทุบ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 เดินทางกันต่อ การไปหมู่บ้าน NPC มันลำบากมาก
โคตรสมบุกสมบันอะ โอเคครับ
ไปค่ะ นั่นไงเจอไก่เจอแพะเป็นร้อยเลยเห็นปะ
เห็นแล้วแค้น
เออ
รอนวอนเอ้ยผิดทาง
เอาเหรอแล้วไม่บอกอุตส่าห์ลงมา
นี่ไง
ไปทางไหนคิวอยู่ไหนน่ะ
อ้าว นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
วัวมาเอาเนื้อวัวดิกินเนื้อวัวเออแล้วต้องลงมาข้างล่างปะ
ไม่ลงครับลงฮะ
ลงไปทางไหนต่อ
อันนี้ลงมาตรงน้ำนี่ก็ได้มาเจอตรงนี้มา โหวัวเยอะจัง
มออุ้ยอยากเลี้ยงวัว
แถวบ้านเรามันไม่มีเลยอะไม่ค่อยมียังไม่ค่อยเห็นเลย
เอ้ยคิวขอโทษ
เอาละ
เจ๊ตีวัวนะเมื่อกี้
อ้าว Cloud Tipper
คืออะไร
Achievement ไง
เอาคิวอยู่ไหนอะ
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว ลงน้ำมาลงน้ำมาเอาไปฆ่าหมูอีก
ข้าวบัวนี่ไงน้ำ ไหนฮิวอยู่ไหน
มันอยู่ในน้ำเนี่ยลงมาดิ
ไปทางไหนต่อ
ขึ้น
เป็นการที่แบบลำบากมากฆ่าดีไอหมูน่ะ
เอา
ไม่กินหรอเนื้อมันอ่ะ
โอ้โหไม่เอาแค่นี้ก็เยอะแล้วเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปฆ่าตัวอะไร
เออไป โอเค
แช่ออนเซ็นก่อนไหม
ไม่ไปรีบเลย
นี่ดูออนเซ็น
<laughs> ลงไปก็ตายสิคิวอย่าแกล้งนะไป
เอาเจ๊บอกมันเป็นทองไม่ใช่เหรอ
เออมันเหมือนทองเลยไปทางไหนทางนี้ปะเนี่ย
ตรงตรงเลยตรง
วิ่งสิครับ รออะไรอยู่ล่ะ
โอ้ผมเสียดายเวล 24ของผมมากเลยนะรู้ไหม
เราจะไม่สำรวจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตายซะก่อนไอ้บ้าตรงมาแล้วเจอทางตัน What the
ก็ขึ้นเขาดิ
ตัน
เขาเนี่ย
ส่งทิ้งโชคเลย
เขาเนี่ยปีน
เกมขึ้นเขาอ่ะเนี้ย บัวเต็มไปหมดเลยไปทางไหนต่อ
นี่ขึ้นเขาแล้วมาทางนี้
แต่เจ๊มึนนะเนี่ยกด spacebar ค่ะ มานี้อะ เจ๊ว่าเจ๊กระโดดนั่นแหละมันถึงทำให้มึนอะไม่กระโดดได้ไหม
ไม่กระโดดเจจะขึ้นยังไง
ไม่รู้มันมึนเนี่ยสงสัยมันเล่นเต็มจอต้องเล่นไกลๆหน่อยละ
อ้าวได้ไอ้นี่มาด้วยไอ้หนังวัว
โอ้โห
ไว้ครับเสื้อใส่
ต้นอะไรเนี่ย
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
จริงดิเฮ้ย
ปะลงอีกเขาลงอีกเขานึง
จริงดิ โอ้ยเจ็บปวดหัวกับการขึ้นเขาจังเลยมีใครเป็นอุ้ย
อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ผมเข้าใจว่าอายุก็เยอะแล้วไงเลยมึนหัวง่าย
มึนจริงนะเนี่ยมาเจอฟาร์มวัวด้วย ลงเขานี้เหรอแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็เดินตรงต่อเดี๋ยวก็ถึงแล้วผมจำได้นิดนิด
ไป
ปะปีนครับปีน
อ๋อ ปีนครับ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 
หน้าเจ๊อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
จริงดิจะถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วน่ะถึงแล้วน่ะเห็นแล้วน่ะ โอ้ย
เดี๋ยวมันจอดก่อนจอดก่อนอย่าเพิ่งไป
จอดด้วย
เราจะดู <laughs> ให้เจ๊พักผ่อนกัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง
เห็นแล้ว
แทบกรีดเลยดิฮะคุณลิงเดเละรู้สึกยังไงครับกับการปีนข้ามเขามา3ลูก
โอ้ เหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพบกับหมู่บ้าน NPC ใน part หน้านะคะ part นี้เจ๊ไม่ไหวแล้ว
โอ้ part นี้ไม่เข้าด้วยเหรอโอ้โหไป part หน้าด้วย
ไม่เข้า
โอ้โห
รอลุ้นตรงนี้แหละ
โอ้โหโคตรเลยโอเคอะตามใจอะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะในที่สุดหลังจากที่เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ
ป่าฝ่าเขามา3ลูก
โอ้ยเหนื่อยมาก
นะแล้วก็ตายไปหนึ่งทีนะครับผมเห็นไหมนั่น
เห็นไหมข้างหน้าน่ะ โอเคเราพบกัน part หน้านะคะบ๊ายบาย